ปันเทิงทุ่งเนี่ยมันมีมันมีมุมแซ่บไหมมีมีนี่ไงสคนนี้ไงยังไงาเป็นแฟนกันได้ยังไงมาชิงฉากทวงได้ยังไงเออเคลียเลยเคลียเลยโอ้ยไม่ไม่ไปตั้งตัวฮะมีงงมีงอนกันตลอดวลาคืออันนี้มันเป็นเรื่องปกติบ้านก่เยเรียกงอนกันเรียกว่าตีกันอันนี้มันเหมือนคนในครอบครัวแล้วเป็นเป็นเป็น ใช่ว่ามันไม่ใช่เป็นคู่มันต้องมานั่งฟลชลิงกันแบบนั้อะไรวะเมื่อเดือนที่แล้วไม่ได้บอกว่าเป็นพี่เป็นน้องนี่มันเป็นัวเป็นเมียกันเดี๋ยวนะผมถามนิดนึงได้ไหมอะไรคะไอ้คำแรกที่บอกว่าเฮ้ยเรามาเป็นแฟนกันเถอะเนี่ยมันออกจากปากใครไม่ได้พูดเลยไม่มีใมรพูดเลยไม่ได้พูดเรื่องว่าเป็นแฟนกันเลยนะไม่มีว่าเอมาเป็นแฟนกันเถ่อะไม่มีมีแต่ว่ามีมองตาแล้วก็รู้ใจมันกัดแกมองปั๊บ วันนี้เราเชิญครูภาษาอังกฤษ,ากฤษามานำเสนอคำว่าฟิตเจอร์ลิงะะาอาเชิญค่ะฟิตเจอร์ลิงนี่คืออะไรครับครูตื่นยังครับครูอะ,อะไรครูตื่นยัอย่าถามกันเลยเขายังงงอยู่เลย <laughs> <laughs> ตอนไหนอะไรนี่ใช่ไหมฝรั่งนี้ฝรั่งนี้งงฝรั่งทั้งนี้มาตอบเลยสิก็งงยิวเหมือนกันอะอยางงี้ตอนนี้พี่ดาวครับพี่ดาวมีผลงานอะไรบ้างฮะขออัปเดตหน่อยก็ก็สอดได้เรื่องที่ดีมามา้องด้วยแล้วก็เทพประรดดุจซาตานเพลงช้าแล้วก็จะมีภาพยนตร์เพลงรเร็วนี้หนังไหนหนังใหญ่ทุกคนได้เล่นหมดนะฮะ ไม่ไม <S <S ่เล่นเหมือนกันเล่นเล่นอะไรฮะนี่ไงเล่นเก่งมากเก่งมากเล้วเนี <t <t ่ยเก่งเก่งเริ่มอย่างเงี้ยเริ่มอย่างเงี้ยเริ่มแตะมงแตะมือกันอย่างเงี้ยพี่เนี่ยอย่างเงี้ยเฮ้ยอันนี้เก่งไม่จริงเก่งไม่จริงถ้าเก่งจริงเขากอดแบบคนนี้ไปแล้วอยากเห็นเหมือนกันนะกอดอันใอยากเห็นเวลาแบบว่านี่ปิ๋มกับคุณดาวครับคือเราได้ยินข่าวเรารู้ว่าทั้งคู่เนี่ยรักกันไหไหนไหนไหนละ ช่วยแสดงออกได้ไหมคือแบบเวลากอดกันแล้วมันคือเมื่อผณขอมาเราจะจัดให้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นด้วยความเคารพนะคะที่เราจะกอดกันในฐานะที่เพื่อนพี่น้องใครอบคไม่ได้เป็นอย่างอื่นยินดีมากๆค่หนึ่งพเก้าทันช้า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 ดูดดื่มเอาละมันเป็นเรื่องปกติสองคนในครอบครัวกันมากกว่าเออกอดเออใช่ใช่ ไม่เวลาเจอกันต้องกอแต่แต่แต่ต่ถ้าเราสองคนกอดกันไม่กินกันเยวกมนดม่ดเม็ดเป็นถึงปากแกะกอดกันเลยแกๆกอดแมวบ้างไม่ทำไมเขากอดเพราะหนุ่มเขากอดกันได้เแมวแมวนะไม่ไม่คุยเรื่องครอบครัวตรงนี้นะไม่คุย จนัทโจนัทกอดกับพี่เต๋าให้ดูหน่อยได้ไหมได้เหรอคะอะไรให้กอดก็จะให้กอดไงมันก็แบบให้คดูทาทานิกหรอททานิกทะไทานอกเขาดกันอย่างเงี้ยททานิีอ่ะอคดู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 ดูหนไม่ได้คิดอะไรเหมือนจริงไม่ได้คิดไม่เคยคิดอะไรกันเองเลยกว่าคุณคุณคุณ สมองเลือดเปนตกอสมองเลือดตกมอันนี้ฝรั่งงงนะคะฝรั่งงงเหมือนกันเยอะมากงสิแม่เคยกินไหมขนมถั่วดำเคยกินไหมขนมถั่วดำด่าอันนี้ไม่ถั่วดำอันนี้ถั่วแดงเคยกินไหมแบล็คบอร์ีน่ยแบล็คบอร์ี่เน่ย ที่เป็นดาวมายุรีออกอัลบั้มเดียวนะฮะกับปิ๋มซิโฟอัลบั้มเดียวนะีฮะอพอมาเป็นฟิชเอริงกันเนี่ยโหโเห็นกระแสม,มาแรงมากเลยงานเยอะขึ้นไหมฮะมันกเพียกเียก เลยนะเดี๋ยวเงียบนเงียบนะก็เงียบก็ไป้กังวลช่วงนี้แหละแต่ที่ผ่านมาก็โอเคก็ได้อยู่ได้อยู่แต่เราก็ยังอยากไปเป็นคู่อยู่นะคะได้ปิ่มไปก็สนุกสนานได้ดาวไปก็อีกแนวนึงในคนละแนวไงก็ยังรักกันพี่ดาวแกไม่ค่อยว่างไปกับพี่ปิ่มหรอกทเจอพี่ดาวอยู่แถวคลินิกแถวลาดพร้าวก่นนั้นกำลังเจอกันเดี๋ยววันนี้ก็จะไปไม่สนิทกับคุณหมอไงคุณหมอประดิษฐ์ MD ไงสนิทกันกับคุณหมอ MD คลินิก เฮ้ยสวยงามยังไงเคลียเคลีย์ไม่พอใจไม่พอใจมีหมอมาเกี่ยวข้องหมอนี่คือพี่ชายหมอนี่ไม่มีอะไรใครอยากสวยก็ไปจะไปคุยเรื่องแปลงเพศเจอพี่ดาวอ้าวพี่ดาวมาแปลงแล้วเหรออยา่ะทุกคนเท่แล้วแกก็ต้องใส่แว่นดำแล้วแกก็ถอดแว่นก็ได้คนจำได้ทั้งร้านเออเดี๋ยวนะฮะไปร้านไหนขอหน้าบัตรเผื่อพี่หนูแดงด้วย เดี๋ยวพัดแดงเราไปด้วยพัดแดงทำเป็นเล็กลงตัวเล็กลงไม่ได้ไม่จริงๆแล้วนะก็ฟังอยู่นะไม่ว่าจะเป็นดาวพี่ไม่ตื่นยังไม่ตื่นเลยตื่นแล้วรู้สึกยังไงบ้างเมื่อรู้ข่าวว่าพี่ดาวมิุรีเนี่ยกับปิ่มซิโฟมาฟิตเอร์ิ่งกันในฐานะพิมพาพรนิริ ่แล้วตกใจเสียงก่อนนะจริงๆก็เป็นอะไรที่แมทกันดีนะคะเพราะว่าไม่ว okay ่าจะเป็นปิ่มหรือว่าเป็นดาวเขาก็เป็นอะไรที่มีสไตล์ของเขาออกจะแบบอันนี้ก็หรูหราฟุ้งฟาหน่อยนี่ก็เซ็กซี่อะไรเงี้ยอนาคตนักข่าวถามนิดนึงอย่าพูดเยอะจะมีฟิชเชอร์กับผู้หญิงด้วยกันอีกไหมตัวพี่ตัวพี่จะกล้าไหมถ้าเกิดสมมติได้ฟิชเชอร์กับผู้หญิงด้วยกันอะพุ้งฟาดเหรอพิสตี้ร้อ่ไหมไม่ไม่ร้องเพลงจะได้ร้องเพลงไปถึงร้องเพลง โอ้อดูก็คิดไปเลิกเนาะไม่ใช่มาแล้วเราก็นั่นแหละตื่นแล้วนี่คือ้แม่นโอเว่นมันมันไม่มีความรู้สึกว่าภาษาอังกฤษบ่ค่อยค่องอ่ะบ่ค่อยคผมจอห์นนัทแอนเดอร์สันนี่ก็คือ ยุทธนเดอร์ยาวอะไรยาว S <S <S เดี๋ยวกลับมามันกันต่อ,อพักป๊าบนึงครับลุกทงที่มีปูลุกทวงที่มีปู